จากซูบุนกีผมอาวุธสามสิบครับผมมาลองของ อย่างโหดครับมาดูกันว่าสามสิบแล้วเป็นยังไงออกยังไงไปดูกันครับ ซัวสามสิบครับ ฟืส ผักออกแล้วซัวบุนกี ยังไงต่อครับออกไหมซัวบุนกี ออกอีกไหม ซัวออกอีกแล้วครับรอบสองแล้วนะครับยังไม่จบครับ ซัวออกอีกไหมออกอีกแล้วรอบสามครับซัวบุนกีครับ โอ้โหมาอย่างไว เอาเอาไปอีกรอบหนึ่งครับโอ้โหซัวออกไหมออกไหมซัวบุนกี นี่จะไม่ติดว่าเรียก skill อยู่นี่แบบ อ๋อซัวบุนกีนี่โอ้โหรอบที่ห้าครับจบนะครับอาวุธสามสิบจบจบครับจบจบ จบมากครับสามสิบปุ๊บนี่แบบมาแบบมาแบบปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดเลยครับโอ้โหดูสับ ฟุบโอ้โหอีกแล้วครับ จะบ่อยไปไหนครับเนี่ยครับอาวุธสามสิบครับคลิปนี้ก็นะมาแค่นี้ครับมาแค่ให้ดูว่าอาวุธสามสิบมัน มันเป็นยังไงฮะเดี๋ยวให้ลองให้ดูลองของซัวสามสิบ แหมคุ้มจริงๆที่ทำมา โอ้โหปรี๊ดไหมฮะ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ